ของพี่รับอะไรดีครับ
สวัสดีครับผม
เนื้ออย่างเดียวอะค่ะ
กับข้าวราดข้าวดีพี่
ราดข้าว
พิเศษธรรมดาครับผม
ธรรมดา
ธรรมดานะครับผมเนื้ออย่างเดียวนะ
ไม่ไข่
ไม่ไข่นะพี่ ของเด็กได้แล้วครับผม ของเด็ก คนไหนเนี่ย
นี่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  ของเด็กด้วยนะของเด็ก
พี่เต๋าจะมีแบงค์ยี่ผมอีกไหมพี่
ไม่มีหรอกนู่นน่ะพี่เขายื่นมาให้เรา
นี่
เร็วทันใจเราสวัสดีครับไปได้นะครับผม
ขอบพระคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม กับพี่ประกาศดอกเลยเนี่ย น้ำจิ้มหนองหัว
สวัสดีครับผม เอาเป็นกับข้าวราดข้าวดีครับผม
ของเฮียเป็นพิเศษแต่พี่น้องราดข้าว
ธรรมดา
ขอค้าอย่างนี้เลยว่าทานนี้ ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับกับข้าวราดข้าวมีนะครับ
ลาก่อนนะครับผม
ไม่ไข่
ไม่ไข่
เนื้อล้วนค่ะแยก
เนื้อล้วนแยก
60
60นะครับเป็นกับข้าวนะพี่
จ้ะ
ผมไม่อิ่ม ลาก่อนนะครับ รอทางขอสักครู่นะครับพี่
เนื้ออย่างเดียว60นะครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 950ครับพี่ พี่ครับทางขอ950ครับขอบพระคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะพี่
ดาวเดียว
โอ้ยเก่งเก่งเก่งเนี่ยเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่เอาไม่เอา สวัสดีครับผมกับข้าวราดข้าวมีนะครับผม
สั่งได้เลยพี่แป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย
พี่ กินข้าวกันมาหรือยังครับผมวันนี้เอาแบบไหนครับ เอาพิเศษเลยไหม ธรรมดาเนื้อหนังเนาะ สวัสดีครับพี่เดินเข้ามาสั่งได้เลยนะครับผม ธรรมดากล่องหนึ่งได้สวัสดีครับผมเอาเป็นราดข้าวข้าวครับผม
เอาเป็นกับค่ะ
เอา60 80 100ครับผม
เอา
100ได้เยอะสุดเลยพี่ได้ไส้ด้วย
100ได้ไส้ด้วยพี่รับ
ได้หมดแล้วด้วยหมดแล้วหมดเลยนะ ครับผม
เอาไส้ด้วยนะพี่เนาะ แวะก่อนได้นะครับพี่100เอาไส้ด้วย กับข้าวราคาสั่งได้แล้วนะครับผม
การในแรง
50 บาทพี่ นี่เลยขอบพระคุณมากครับผมนะครับปลอดภัยนะครับพี่ รับแบบไหนดีครับแม่60พิเศษธรรมดาครับ ธรรมดานะครับผมสักครู่เดียว พิเศษ60จ้า ไปครับสักครู่นะครับ
ผมแยกน้ำให้พี่เลยนะ ติดมันได้เนาะพี่เนาะ โอเคต้องถามก่อน ชิ โอนอันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพี่กินข้าวมาหรือยังครับผม
แวะก่อนได้นะครับกับข้าวราคาสั่งได้เลยนะพี่ เอาพิเศษเลยนะ
กินข้าวมาหรือยังครับ
เอาไม่เยอะ
เยอะ
เดินทางปลอดภัยนะครับพี่
คิดอะไรไม่ออกคิดถึงพ่อค้าไว้นะครับพี่
แวะก่อนได้นะครับกับข้าวราคาสั่งได้เลยนะ
ตัวเล็กตัวเล็กกินข้าวยังเป็นห่วงนะ คิดอะไรไม่ออกก็เดินกลับมาหาพ่อค้าได้นะครับ เอาเนื้อหนังให้นะครับ
แวะก่อนได้นะครับเฮียกับข้าวราคาสั่งได้เลยนะครับปีเปิดเลยนะเฮีย
บอกมาเลยฉันเพียงต้องการความจริงใจ
ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับ แวะก่อนได้เลยนะพี่60 80 100ดีพี่60นะครับผม60 บาทชุดหนึ่งพี่ พี่รับแบบไหนดีครับใครอยากกับข้าวราคาดีครับสั่งได้เลยนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
อันนี้เท่าไหร่
40 บาทเนี่ย
นนท์พี่เอามาขายแล้วสวัสดีครับ
เอาเป็นกับข้าว
เอาเท่าไหร่ดีครับ
80 บาท
80เนาะเอาไส้ด้วยไหมครับ ได้ไส้ด้วยไส้ไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาไส้นะครับ
แวะก่อนได้เลยพี่
อันนี้60 บาทใช่ป่ะ
ครับผมของพี่คนนี้60พี่ทำไม่เท่าไหร่100นะพี่
80 80พอไม่ต้องยัดเยียด
เอา
80พอ
10พอแล้วไหมเนาะ100ไม่เยอะเกินไป
กินสองคนไม่ไหว
สวัสดีครับพี่แวะได้นะครับร้านข้าวข้าวได้นะครับ
น้ำไม่ต้องมากจ้ะ
น้ำไม่ต้องอันนี้60ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับยังไม่ถึง80ครับ 80
อ๋อ จ้ะ
อีกคิวครับผม สวัสดีครับพี่ รอสักครู่นะครับ อันนี้ให้แยกน้ำหรือว่าใส่น้ำเลยครับ
ใส่ไปเลยแต่น้ำไม่มากเอาน้ำ
ใส่ไปเลยเนาะ หนังน้อยเนาะ
จ้ะ
นี่ครับบาทครับขอบพระคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะพี่ฮะ
เจอกันใหม่ครับผม ตักข้าวมาเลยครับพี่
ครับผมรอที่ว่างเลยพี่
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่
พี่คนสวยกินข้าวยัง
แวะก่อนได้นะครับพี่
อยู่ข้าวเปล่า
ตังค์ไหนครับ
สวัสดีครับผม
แวะก่อนนะพี่
หิวข้าวไหมครับกินข้าวมาหรือยังครับผม เราน่าจะได้ด้านหน้าเนาะ
ครับ
นี่เราเกิดเลยเนาะ ถ้าเราได้มุมเราเกิดเลยเนาะ
เกิดแบบมีกำเนิดไม่ทัน
ได้แบบโอ้โหขายแม่กระจุยกระจายอ่ะ สวัสดีครับผม เอาเป็นกับข้าวราดข้าวดีครับ
กับข้าวค่ะกับข้าว
เอา60 80 100ครับผม
เอา80
100ได้เยอะกว่าเนาะ
100ได้ไส้ด้วยรับไหมครับ
ไม่เอาไส้
โอเคครับผม
เอาเนื้อติดหนัง
ได้ครับเอา80แล้วแยกน้ำไหมครับ
จ้ะ ใส่ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร
แต่จัดให้ครับผม กินข้าวมาหรือยังครับเนี่ย
แวะกันก่อนได้นะครับพี่รับแบบไหนดีครับผม
ราดข้าวพิเศษกล่องหนึ่ง
ราคาพิเศษหนึ่งกล่องนะครับ
ได้ไส้ด้วยเอาไส้ไหมครับอร่อยมากครับไส้ใกล้หมดแล้วจากเต็มถาดแล้วทีเด็ดไปเปื่อยเลยครับไม่มีเหนียว
ไม่เอาว่าหนักไปทั้งหนัง
ครับผมเน้นหนังก็
พี่รับแบบไหนดีครับผมสั่งได้เลยนะพี่
เน้นหนังพิเศษก็
เท่าไหร่ครับ
60 บาทพอครับ พิเศษจ่ายเงินแล้วด้
ครับผม
สวัสดีครับพี่สุดหล่อ
ขอบคุณนะครับ
กับข้าว60 บาทด้วย
ไปพี่
พี่เอาใส่น้ำไปหรือว่าแยกครับผม แยกครับผมพี่ครับพี่กินข้าวกันมาหรือยังครับพี่
แวะกันก่อนได้เลยนะพี่พี่เป๋า
ละลายในปากเลยพี่มาได้นะครับจ่ายที่ใส่คณะเอง
คณะ โอเคพี่งั้นเดี๋ยวผม
เดี๋ยวกับข้าวแป๊บนึงนะครับ
แวะก่อนได้นะครับพี่ด้านหลังสั่งได้เลยนะครับไม่ต้องรอนานนะพี่นะ เอาแบบไหนดีครับผม เอาอะไรนะครับ แล้วกล่องหนึ่งธรรมดาพิเศษครับ เอาพิเศษนะครับผมได้ไส้ด้วยรับไหมครับ
ไม่น้ำไม่เนาะพี่สุหรอ60 บาทเนาะเนื้อหนังได้เลยเนาะครับผมพี่เพิ่มได้10 บาทก็เพิ่มได้นะครับแม่โคตรอร่อยอะพี่ ผมพูดจริงไม่มีโม้พี่60 บาทจ่ายกันแล้วด้า
อ๋อจ่ายแล้วพี่ขอโทษครับ
สวัสดีครับผม สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แวะกันก่อนได้เลยนะพี่
พี่เอาไส้เปล่า
ไม่เอาพี่
เนื้อหนังได้เลยเนาะ
ตั้งพอสักครู่ครับ
กินข้าวมาหรือยังครับผม
พี่ต่อ200-300เลย
นี่